ผมมาเจอคุณหยาวันนี้มาประชุมนะครับแล้วฟังเรื่องแกเราก็ประทับใจมากเนาะ คุณหยาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆหน่อยก่อนหน้าโน้นคุณหยาเป็นอะไรและปัจจุบันทาน X1 แล้วเป็นยังไง
แต่ก่อนน่ะค่ะ มือชาค่ะ มือชาแล้วก็เจ็บเข่า
ครับ
เจ็บเข่า เจ็บเข่าบัดนี้ก็มากิน X1 ค่ะ
ครับ
กิน X1 แล้ว มันหาย มันดีขึ้นค่ะ มันดี ดีอีหลีค่ะแต่ก่อนไปฉีดยาประชารัฐกัน
ครับ
เดือนละครั้งก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
ไปทำงานนี่ต้องไปฉีดยาทุกเดือน ฉีดมาก็หายหายก็
ครับ
สิ้นเดือนมาก็ไปฉีดอีกค่ะ
ครับ
ทั้งฉีดทั้งกินทุกเดือน
ครับ ครับ
แต่มากิน X1 นี่รู้สึกว่าหายค่ะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ครับ ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อกินไปกี่ขวดครับคุณหยา
ค่ะ กินแค่ขวดเดียวเองค่ะ แต่กินคู่กับ
ขวด
กาแฟ
เอาขวดเดียวคู่กับกาแฟสมแล้วก็เห็ดหลินจือ
ค่ะ
นะครับ
หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
หายปิดถิ่มเลย
ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะ X1 ออกฤทธิ์ใช่ไหมคุณหยา
ค่ะ
ทุกวันก็เลยมาทำบุญทำทานใช้ดีบอกต่อด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ